สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ
วิธีการปลูก
วิธีการปลูก
กิ่งตอนมะนาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาแบบไหนครับปลูกแบบไหนมันพิเศษแบบไหน
ปลูกพิเศษแบบว่าไม่ต้องอนุบาลครับ
อ๋อไม่ต้องอนุบาลคือตัดกิ่งออกมาแล้วปลูกได้เลย
ใช่ครับ
เอาเรามีวิธีการยังไงเอามีคิดว่ามีมีเคล็ดลับยังไงมีวิธียังไง
วิธีแรกนะครับ ดูที่
อ๋อดูที่กิ่งตอนดูที่รากใช่ไหมครับ
รากของมันนะครับ ใช่ครับ
มันจะต้องให้เป็นยังไงครับ
เป็นสีเขียวครับ
สีเขียวอ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นขาวๆอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้
ถ้าเป็น จะใช้ไม่ได้ครับ มันยังอ่อนเกินไปครับ
ยังอ่อนอยู่อ๋ออันนี้ตอนแบบธรรมชาติมากนี่ใช้เชือกฟางเอ้ยใช้อะไรนี่เชือกกล้วยโอ้สุดยอดมากครับ
เชือกกล้วยครับ
วิธีแบบประหยัดจริงๆครับเอาต่อไปทำยังไงครับเราต้องปลูกช่วงไหนครับ
บานๆครับ ช่วงตอนเย็นครับ
อ๋อต้องปลูกช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
กิ่งหนึ่งคือรากจะต้องแก่หน่อยแล้วก็ปลูกตอนเย็นอ้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่านะครับ
แต่
มา มาดูวิธีการนะครับ
อ้าวดูครับ เขาจะแกะเชือกออกก่อนนะครับแก้เชือกนะครับ อันนี้ทิ้งยังไงก็ได้ครับเชือกกล้วยครับไม่เป็นมลพิษครับ ใช้ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเชือกนะครับ อ่านี่นะครับ เขาเริ่มปลูกใหม่ อ่า อ่าดูนะครับนี่เขาแกะออกมาแล้วนะครับอ่าเขาจะปลูกนะครับ
นะครับ เราก็เอาลงดินนะครับ
อ่า เอาลงดินได้เลยนะครับ
แล้วก็เอาดินกลบนะครับ
อืม ครับ มีเทคนิคใช่ไหมครับว่าจะต้องปลูกตอนเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าตอนเย็น
อุณหภูมิจะไม่ร้อนเกินไปครับ
อ่าจะไม่ร้อนนะครับก็ประมาณ บ่ายสามโมงบ่ายสี่โอ้บ่ายสามทุกวันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับสักสี่โมงเย็นนะครับอ้าวปลูกครับปลูกธรรมดานี่แหละครับตามปกติของเรา อ๋อปลูกเสร็จแล้วก็
แล้วก็เอาดินกลบครับ แล้วก็
ปักหลัก
หาไม้
ปักเหมือนกัน
หาไม้หลักมาปักครับ
กันโยกนะครับ กันลมพัดกันโยกนะครับ
ก็หาไม่ได้ครับ เชือกกล้วยครับ
อ๋อกันกันโยกใช่ไหมครับนี่ครับแปลงของเขาครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับอ่าเขาปักอ่าอันนี้ไหนครับอ่า
นี่ครับ
มีอ้าวเขาไปเอาเชือกกล้วยมาแล้วครับนี่เชือกฟางใช้เชือกกล้วยเหมือนเดิมนะครับอ่า
ต้องรัดแน่นมากนะครับ
ไม่ต้องรัดแน่นมากก็ได้เขาบอกเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาว <laughs> ลมไม่แรงครับ
นะครับเรา
อ่าเสร็จแล้วต่อไป
เราก็หา
อ่าหาอะไรมาคุมเอ่อใบไม้ฟางก็ได้นะครับคุม
ใบไม้ก็ได้ครับฟางก็ได้ครับ
อ่า อ่าอันนี้เพื่อรักษาความชื้นนะครับ
นะครับ เราก็ อัดน้ำเข้าไปนะครับ
อ่า อันนี้รดน้ำนะครับเขาจะรดน้ำคือให้น้ำนี่เขาบอกว่าแต่ต้องให้น้ำเต็มที่นะครับ
เต็มที่เลยครับ
อ่าเต็มที่เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวท่วมครับ
เอ่อไม่ต้องกลัวท่วมแล้วดินผสมนี่ดินคือดินอ่าต้องผสมอะไรบ้างครับ
ก็ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยดินผสมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องสัดส่วนเป๊ะๆเขาบอกมีอะไรก็ใช้ไป
ทั่วไปครับ ใช่ครับ
มีปุ๋ยหมักมีอะไรก็ใช้ไปไม่จำเป็นจะต้องว่าตามหลักวิชาการเพราะ เราลงทุนแบบอ่าไม่ต้องเยอะเราไม่ไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนอ่ามากขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาบำรุงเอาทีหลังครับ
ใช่ครับ
อ่าไหนมีตัวอย่างไหมครับที่ลองปลูกไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ครับ นี่ครับตัวตัวอย่างเราก็ปลูกไปประมาณสองเดือนกว่าๆครับ
อ๋อตัวอย่าง อ๋อสองเดือน
ครับสองเดือน
อ่าประมาณสองเดือนอ่านี่นะครับที่ปลูกไปแล้วคือ
นี่ครับ
แบบว่าไม่ต้องอนุบาลไม่ต้องพักเนอร์เซอรี่
ใช่ครับไม่ต้องอนุบาลครับ
เออนี่เห็นไหมครับเออก็เจริญเติบโตดีได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องพักไม่ต้องอนุบาลเขาบอก
ใช่ครับเรามาบำรุงเอา
นี่ครับ อ่าบำรุงบำรุงที่หลังได้นะครับ
ทีหลังครับ
มีหลายอย่างครับสวนเนี่ยเดี๋ยวแต่แต่ว่าตอนนี้คือช่วงช่วงเที่ยงเลยใช่ไหมครับนี่ตอนนี้เรา
นี่ครับ ใช่ครับช่วงเที่ยงเลยครับ
เขาบอกว่าจะทดลองเลยนะครับว่าปลูกช่วงเที่ยงมันจะเป็นยังไงเพราะว่าช่วงที่เราปลูกคือช่วงเย็นอ่าแล้วมันประสบผลสำเร็จรอดไม่ตายแต่ตอนนี้ครับแดดเปรี้ยงๆร้อนมาก
ตอนเย็นครับ ใช่ครับ
เอามาดูผลกันนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนแล้ว มันได้ผลยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอ่าขอบคุณอ่าที่มา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ